ดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้เด้อ กับน้องทองเด้อ ซื้ออันลาบเนื้อ นี่ก็แจ่วเพี้ย ข้าวนม ผักกินกับ นี่ก็ต้มแซ่บเด้อ มากินนำกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีจ้าป้าลุง
มา มา กินข้าวกับน้องทอง น้องทองแหละเป็นหมู่แม่หมอน <laughs> เป็นหมู่กินข้าว แล้วก็ซื้อขนมมาให้เพิ่นกิน เพิ่นอยากเพิ่นก็กิน กินข้าวแล้วก็กินขนม มาเด้อเพื่อนๆ ทางเมืองนอก ทางเมืองไทย ข้าวนำกันเด้อ แล้วก็น้องๆ ทางเมืองนอกเนาะ ข้าวนำกันเด้อ เอื้อยๆ คือเก่าเด้อ บ่ได้ฮ้ายบ่ได้ยากเด้อ <laughs> ยังฮักคือเก่า บ่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อ ลูกๆ ทางเมืองไทยก็ได้ ฮักคือเก่าเด้อ มากินข้าวนำกัน ยังคือเก่าเด้อล่ะเด้อ ของน้องฝากมาให้เอื้อย ยังคือเก่า ยังคือเก่าเด้อ ว่าไงก็ยังคือเก่า ฮักษาไว้ บ่ได้ขายไปไสเด้อล่ะเด้อ อย่าฮ้ายเอื้อยเด้อล่ะเด้อ ไปเอากระเป๋าดำแม่ในโซฟามาให้แม่ไป บ่ได้ฮ้ายได้ยากหยังเมิด น้องสิเข้าใจแนวใดก็ว่าไปเด้อล่ะเด้อ ระบายออกมา เอื้อยบ่ได้ว่าหยังเด้อล่ะเด้อ แต่เอื้อยเคยได้ฮ้ายได้ยากหยังเมิด ฮักคือเก่า เอื้อยได้ก็แนวนั้น กระเป๋าก็ยังคือเก่าเด้อล่ะเด้อ กระเป๋าสามหน่วย อยู่เฮือนสองหน่วย อันนี้เอื้อยก็เปลี่ยนหน่วยพายยังคือเก่าเด้อล่ะเด้อ บ่ได้ขายไปไส นาฬิกาเรือนนี่ก็เอื้อยก็ยังใส่คือเก่าเด้อล่ะเด้อ เอื้อยบ่ได้ขายไปไส เปลี่ยนใส่สองหน่วยนี่ หน่วยน้อยนี่สองหน่วยที่น้องฝากให้เอื้อยเนาะ เอื้อยก็ให้น้องไผ่อยู่พะลานหน่วยหนึ่ง อันนี้ก็เอื้อยก็ได้บอกน้องแล้วว่า หน่วยโมงหน่วยหนึ่งเอื้อยให้น้องไผ่ เมียน่ะบ่าววันอยู่พะลาน ก็ได้บอกน้องให้ฮู้จักแล้วเนาะ ก็ยังสองหน่วยนี่แหละ เปลี่ยนใส่ บ่ได้ขายไปไสเด้อล่ะเด้อ อย่าฮ้ายเอื้อยเด้อล่ะเด้อ ฮักคือเก่า บ่มีคำเปลี่ยนแปลง แล้วก็เอื้อยทางอเมริกาคือกัน แล้วก็ฮักคือเก่าเด้อ ที่ว่าเอื้อยเว้าหยังมาน้องบ่ได้ถือสาหยังเด้อ น้องบ่ได้ฮ้ายเด้อ แล้วก็ อันนี้ก็แม่มอนขออนุญาตเนาะ FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ เว้าด้วยความในใจ ที่ว่าเห็นคลิปลูกออกมา เห็นคลิปเอื้อยออกมา แล้วก็เห็นคลิปน้องออกมา แม่มอนบ่ได้อยากฮ้ายเลยเด้อ อันนี้ก็ที่เว้าออกไปมื้อนั้นที่ว่ามโน มโนหั้นกะบ่ได้เว้าใส่ลูกสองคน สองเอื้อยน้อง ก็คือจะเข้าใจว่าสองเอื้อยน้องเนาะ อยู่ทางไทยเนาะ แล้วก็คือเอื้อยอยู่อเมริกา แล้วก็น้องอยู่แคลิฟอร์เนียเนาะ บ่ได้เว้าเอ่ยถึง แต่ว่า แต่ลืมว่าเว้าหยังออกไปเลย น้องก็จะเข้าใจว่าตีรวมเนาะ อันนี้อย่าตีรวมเด้อ แยกแยะอยู่เด้อล่ะเด้อ แยกแยะ แม่บ่ได้ตีรวมเด้อลูกเด้อ ลูกสาวแม่สองคนทางประเทศไทย ก็สิเข้าใจเนาะ ที่เคยซอยเหลือแม่เนาะ แล้วก็เอื้อยทางอเมริกา ก็เคยซอยเหลือ คนที่มีพระคุณนี่ก็บ่เคยลืมเด้อ น้องอยู่ทางแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็บ่เคยลืม ฮักเสมอ มันว่า เออ คืนดีกับลูกแล้วสิลืมผู้มีพระคุณ แม่หมอนบ่เป็นคนแบบนั้น น้องคนนี้บ่เป็นคนแบบนั้นเด้อเด้อ แล้วก็เอื้อยคนนี้บ่เป็นคนแบบนั้น ฮักเสมอเด้อ คนเฮาบ่ได้คุยกันเนาะ แล้วก็เลยบ่เข้าใจว่าอันใดเป็นอันใด ผิด ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่เอื้อยเว้าออกไป สิ่งที่บ่เหมาะ แล้วก็ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเว้าออกไปบ่เหมาะเนาะ แล้วก็ขอโทษลูกทางประเทศไทยเนาะ ที่เคยช่วยเหลือแม่ นี่ก็ควรจะเข้าใจนี่ ก็นี่แม่บ่ขอเอ่ยชื่อเนาะ ก็ให้เข้าใจเอาเด้อล่ะเด้อ สองอ้ายน้องเนาะ ก็สิมีไผสองอ้ายน้อง คนที่คอยที่ช่วยเหลือแม่หมอนก็ FC อาจจะฮู้เนาะ อันนี้ก็ได้ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดแม่ก็ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ แม่ออกมาขอโทษเลยแหละมื้อนี้นะ ที่แม่หมอน ที่แม่เว้าออกไปมื้อนั้นก็บ่ได้ตีรวมเด้อ แต่ว่าลูกๆ สิเข้าใจผิดไปเอง แล้วก็เอื้อยสิเข้าใจผิดไปเอง แล้วก็น้องสิเข้าใจผิดไปเอง เพราะว่าเฮาบ่ได้คุยกันหลังไมค์เนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดเนาะ ถ้าเฮาได้คุยกันหลังไมค์นี่ ก็คือสิบ่ได้เว้าแบบนี้เนาะ ก็คือสิบ่ได้ออกมาเว้าแบบนี้ อย่าฮ้ายอย่ายากเด้อ ขอโทษขออภัย ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ฮักหมดทุกคน เพราะว่าเมื่อย เมื่อยมาโดนแล้ว ก็ฮักหมดทุกคน บ่ว่าสิแม่นแบบใดมา สิว่าแบบใดมา แม่หมอนก็บ่ได้ว่าเนาะ คนเฮา เรื่องในภายครอบครัวแบบใดก็สิบ่ฮู้ดอก ถ้าบ่สัมผัสใกล้ชิดมาเฮือนมาซาน ว่าแบบใดแบบใดน่ะ จั่งสิฮู้เนาะ อันนี้ก็อย่ามโนแม่หมอนเด้อ อย่าว่าดราม่าแม่หมอนเด้อ แม่หมอนออกมาขอโทษ น้อง ขอโทษเอื้อยทางอเมริกา ขอโทษน้องทางแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ขอโทษลูกทางประเทศไทยเนาะ สองอ้ายน้อง FC อาจจะเข้าใจ แล้วแม่หมอนขอโทษไผ ฮักเสมอ บ่ได้ฮ้าย บ่ได้ยากหยังเด้อ คนเดิม บ่มีความเปลี่ยนแปลงว่าลืมบุญคุณ บ่ได้ลืม เอื้อยคนนี้จะเป็นคนนักแน่น แล้วก็น้องคนนี้จะเป็นคนนักแน่น บ่มีคำเปลี่ยนแปลงบ่แม่นว่า ปากจางใจยางบ่แม่นเด้อ ประเทศเปิดคือเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ยอยากไปหาเลยแหละ อยากไปเลยแหละ ที่เคยเว้ากันไว้เนาะ แม่หมอนจำได้เบิด ที่เคยคุยกันก่อนที่ได้คุยกัน คุยหมดทุกอย่าง ว่าจะไปหากัน จะพาแม่ไปเที่ยว คุยหมดแม่จำได้ กับน้องคือกัน เคยคุยกัน จะมาหาเอื้อย แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนคุยกัน ที่ได้คุยกันแต่ก่อน เดี๋ยวนี้บ่ได้คุยเดี๋ยวนี้ สิพาเอื้อยไปม่วนสิพาเอื้อยไปเที่ยว เคยเว้ากัน แต่ทั้งนี้ก็ดีใจรอความหวัง รอความหวังตลอด อยากให้มีวันนั้นมาถึงไวๆอยากให้มีสิ่งดีๆดีๆเข้ามา คืออาจจะดีขึ้นเนาะ คนที่เพิ่นบ่เข้าใจเฮาเพิ่นก็ว่าไปแหละ ถ้าเฮามาพบมาพ้อกันดีกันจริงๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเบิดนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ภูมิใจเบิดนั่นแหละ ปรับความเข้าใจแต่ว่า ก็ดีเนาะ อยากคุยสิตายแหละอยากล้มสิตายแหละทั้งนี้นะอยากชี้แจงอธิบายให้ฟังความในใจก็เลยล้มบ่ได้ก็เลยบ่ได้คุยนำก็เลยออกมาเว้าแบบนี้เนาะเพราะว่า น้องสิได้เบิ่งคลิปเอื้อยแล้วก็เอื้อยสิได้เบิ่งคลิปน้องเนาะทางอเมริกา แล้วก็ลูกสองคนทางประเทศไทยสิได้เบิ่งคลิปแม่ว่าแม่เป็นคนแบบใด ก็สั่นก็บ่ฮู้ ว่าความในใจอึดอัดของแม่แบบใด ที่ว่าเห็น ลูกออกมาทุกมื้อหรือเห็นน้องเห็นเอื้อยออกมาเนาะ แต่มื้อนี้ก็อดบ่ได้ก็เลยออกมา ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งใดที่บอกออกไปบ่เหมาะ ก็ขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ แซ่บบ่พร
โดย
กินลูกกินหลายๆ พรป่ะปะทอง <laughs> ลงเอิ้นอ้าย <laughs> อันนี้ก็แพงค่ะพี่น้องเอ้ยแม่มอนก็แพงในน้องทองนะเป็นคนหูคว่ำ เป็นคนหูจักเป็นคนสลาดอยู่ดอก กำผ้ากำพลอยอีตน ฮ้อน แดดบ่เนี่ย ไปเบิ่งดูลูก ฮ้อนบ่
64แล้ว
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่งน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อถึงสิจังได้ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อลูกๆหลานๆน้องเนาะเอ้ยขอโทษอภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเว้าไปผิดพลาดไป โดยที่บ่ทันได้ว่าโอ้เว้าบอกไปนี่ผิดบ่ถูกบ่เนาะ นี่ก็เลยพาให้เข้าใจผิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็แม่มอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาย